เริ่มเลยค่ะ วันนี้นะคะ ก็เป็นสารจากเพื่อนสาวค่ะ Bogus จะเล่าให้ฟัง เพราะว่าตอนนี้คุณเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะเขาได้มีการชี้แจงในเรื่องของการรับงานผ่านโซเชียลนะคะก็บอกว่าช่วงนี้เพชรเนี่ยกลับมามีกระแสบนโซเชียลอีกครั้งนะคะ แล้วก็เพชรต้องขออนุญาตไม่รับงานเองค่ะนะคะ แล้วก็เนื่องจากเขาไม่มีเวลาจริงๆ อันนี้เข้าใจเลย แล้วก็ถ้าใครเนี่ยอยากติดต่องานของคุณเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะก็สามารถติดต่อไปได้ที่ผู้จัดการนะคะ ผู้จัดการน่าจะชื่อคุณออยนะคะ บอกว่าเป็นทีมดีการันตียอดวิวก็ลูกค้าก็ทักไปได้เลยนั่นเองค่ะนะคะ คลิปนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วก็เพื่อนสาวก็น่ารักตลอดเวลาก็คิดถึงมากมายนะคะ วันนี้ก็เอาเรื่องราวที่นางโพสต์นี่แหละ แล้วก็มาบอกให้กับพวกหล่อนฟังนะคะเผื่อแบบว่ามีลูกคงลูกค้าอยากจะจ้างงานอะไรแบบนี้นะคะ ก็แฮปปี้ค่ะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดติดตามพี่ Bogus Suptar ด้วยค่ะ